ไอ้ดังหายหัวไปไหนของมันวะ
ป้าหาอะไรอ่ะ
เรียกเองมั้ง
เฮ้ยผมไม่ใช่หมา
เออป้าซื้ออาหารมาให้ด่างมันไม่รู้มันไปไหนอะสิเนี่ย
อืมหมามันก็เที่ยวเล่นของมันแหละเดี๋ยวมันก็มา
อืมว่าแต่เอาอะไรอะวันเนี้ย
อืมต้นเดือนอย่างนี้ข้าวไข่เจียวแล้วกัน
ต้นเดือนอย่างนี้ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ
พ่อแม่เพิ่งส่งเงินมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ป้าก็ว่าไปวัยรุ่นมันก็ต้องกินต้องเล่น
โอ้โหต้องกินต้องเล่นพ่อแม่ให้มันเรียนหนังสือดีนะ
อ่าป้าไข่เจียวแล้วแหละอย่าอย่าอย่าเยอะ ตังค์ไม่ค่อยมี
นี่ อ่ะได้ไรหนุ่ม
ป้า ทำไมให้น้อยจังอ่ะ
โอ้โห กินอยู่ทุกวันบอกว่าป้าให้น้อย แหมน้อยๆหน่อยเหอะเงินน่ะหัดเหลือไว้มั่งต้นเดือนเอง
บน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 กินก็ได้ อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยหรือหิว
สองอย่างเลยป้า เท่าไหร่ป้าแตง
ยี่ห้า
โอ้ลดหน่อยได้ไหม
แหมที่ร้านฉันน่ะมาขอลดราคาที่แกไปซื้อของเซเว่นแกไม่เห็นขอเขาลดราคามั้งเลย เออ
โอ้ เอาไปเอาไปเอาไปป้าอย่าพูดมากนะ แต่ตอนเย็นฉันมาใหม่
เด็กพวกนี้นี่นะ
วิชากฎหมายยิ่งอ่านก็ยิ่งปวดหัว ไม่อ่านมันละ หิวกินอะไรดีวะเนี่ย ตังค์ก็เหลือยี่สิบบาท ไปขอป้าแตงกินไข่ต้มจะได้ไหมวะเนี่ย ลองดู ป้าแตงหิวข้าว
หิวก็กินดิใครห้ามปากไว้
อยากกินไข่ต้มครึ่งลูกอ่ะได้ไหม
ฮะไข่ต้มครึ่งลูก เมื่อเช้าไข่เจียว ตกเย็นไข่ต้มแถมครึ่งลูกอีกมันอะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็ตังค์มันเหลืออยู่แค่เนี้ย
ก็นี่แหละนะ มาอยู่หอพ่อแม่ให้เงินมาตั้งแต่ต้นเดือนใช้อะไรซะหมดเนี่ยฮะ เออครึ่งลูกก็ครึ่งลูกไปนั่งรอ
เออพูดแค่นี้ก็จบ
จะบ่นอีก ไข่ต้มครึ่งลูก ไอเด็กนี่นะ รอก่อนนะ อืม ไข่ต้มแล้วนี่ แถมน้ำปลา
โหป้าฉันบอกครึ่งลูกนี่ก็ให้ครึ่งลูกจริงๆเลยเนาะ
ก็แกสั่งป้าครึ่งลูกป้าก็ให้ครึ่งลูกถ้าอยากกินเต็มลูกอ่ะก็หัดเหลือเงินมาจ่ายมั่ง
ป้ารู้จักสารอาหารครบห้าหมู่ไหมเนี่ย
น้อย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 สารอาหารครบห้าหมู่ที่ใช้เงินน่ะไม่คิดนะไอ้ช็อปที่ฉันเจอพ่อแม่แกนะฉันจะบอกพ่อแม่แก
บ่นอีกแล้วกินก็กินเว้ย
อืม อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันไม่สมประกอบ
อืมขอบใจนะป้า
แล้ววันหลังอ่ะหัดเหลือเงินไว้กินข้าวมั่งไม่ใช่มัวไปเที่ยวไปเล่นหมด คราวหน้าฉันไม่แถมให้แล้วนะ
จ้ะ แค่นี้ก็ดีละ ป้าเก็บตังค์
นี่ทุกทีเดินไปจ่ายได้
กี่บาทป้า
สิบบาท อะไร อะไร
ป้าฉันลืมเงินไว้บนห้องอ่ะ
ฮะ โอ้โหคลาสสิกนะแกเนี่ยคิดจะกินแล้วชิ่งเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นแต่ฉันขอแปะไว้ก่อนนะ
ฉันละเหนื่อยกับพวกแกจริงเลย
นะป้านะ
เออแล้วมาจ่ายฉันด้วยล่ะ
เฮ้ขอบคุณครับ
โอ้โห สั่งไข่ต้มสิบบาท ยังขอแปะไว้อีก คิดถูกป่ะวะเนี่ยขายใต้หอนักศึกษาเนี่ย ไอ้ดัง ไอ้ดัง ไปไหนของมันวะเนี่ยไอ้ด่างเนี่ยฮะ
โอ้โห หิวข้าวอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ยป้าแตงบ่นอีกแน่เลย เอาวะ เพื่อปากท้อง
ไอ้ดัง
ป้าแตง
อ้าวว่าไง
ฉันขอซื้อข้าวเปล่าหน่อย
โอ้โห ไอ้ช็อปถ้าแกจะขนาดนี้ก็เอาอาหารหมาไปกินเลยไหมฮะ ถ้าแกกล้ากินอาหารหมานะ ฉันจะให้แกกินฟรีสามมื้อเดือนหนึ่งไปเลย
บ้านะป้าอาหารหมาใครจะไปกิน ไม่เอาอะ
โอ้ย
กินดี หรือจะไม่กิน เอายังไงดีวะ อาหารหมาเลยนะเว้ย แต่มันก็หิวนี่ไง ถ้ายอมกินแค่มื้อเดียว เราก็ได้กินข้าวฟรีสามมื้อทั้งเดือนเลย แต่อาหารหมา โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ป้าแตง
อ้าวมาทำอะไรแต่เช้า
ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไร
ฉันจะยอมกินอาหารหมา
เอาจริงเหรอเนี่ย
จริงดิป้ามาขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
ฉันกินหนึ่งมื้อ แต่หลังจากเนี้ยฉันจะได้กินสามมื้อหนึ่งเดือน ป้าตกลงกับฉันนะ
เอาจริงเหรอ
จริงดิป้า ไม่เล่นแล้วระดับเนี้ย
คนจริงเว้ย ถ้าเองกล้ากินป้าก็กล้าให้
จัดมา
จัดไป กะเพราอาหารหมา เอ็งจะกินได้จริงเหรอวะเนี่ย
อืมแต่ฉันว่าหน้าตามก็ไม่เลวนะ
ทำไรอ่ะ
ถ่ายลงโซเชียลไงป้า ประกาศให้โลกรู้ว่าผมอะคนจริง
โอ้
นี่นะครับอาหารหมา แลกข้าวฟรีหนึ่งเดือน
โอ้
ร้านป้าแตนนะครับกะเพราอาหารหมา อืม ก็ไม่เลวนะ
โอ้ย
ป้า แต่อย่าลืมนะ กับข้าวฉันอะฟรีสามมื้อหนึ่งเดือน บู๊
โอ้
อิ่ม
โอ้ มันหิว หรือว่ากะเพราอาหารหมาอร่อยวะเนี่ย แค่ประชดเล่นนี่มันเอาจริงด้วยวะเฮ้ย โอ้ย
โห ลงคลิปไปแป๊บเดียว คนแชร์เป็นร้อย คนคอมเมนต์เป็นล้าน สุดยอดเลยนะครับ กล้ากินอาหารหมาด้วย เฮ้ย มีคนด่าป้าแตงด้วย ใจดำไม่มีน้ำใจ โห
เฮ้ย
เนี่ยพี่ป้าคนนี้แหละที่เขาแชร์ใน Facebook อะ
ใช่ไหมป้าที่ทำอาหารหมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถ่ายไว้ก่อน
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็ป้าที่ทำอาหารหมาไม่นะครับเนี่ยป้าทำอาหารหมาให้น้องกินได้ยังไงอะป้า
ใจดำอะ
ทำไมพี่ป้าเป็นคนใจจืดใจดำขนาดเนี้ย
เดี๋ยวแล้วถ่ายไปทำไมเนี่ย
เอ้าทุกคนจะได้รู้ครับเนี่ยป้าแตงอาหารหมา
เฮ้ย
ป้าใจร้ายเกินไปแล้วอะแค่น้องเขาไม่มีข้าวกินทำไมป้าทำขนาดนี้เหรอป้า
หืม จะได้ไม่มีใครหลงมากินไง
ใจเย็นๆนะครับ
นี่ไงน้องคนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ผมผมว่าพี่เข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ที่
ผิดอะไรอะ
ที่ผมกินอาหารหมา ผมตั้งใจกินครับ แล้วมันเป็นความคะนองผมเอง ป้าแกไม่ได้บังคับ
ใช่แล้วที่ฉันทำไปอ่ะฉันก็แค่ประชดมันแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะกินจริงๆอ่ะ
ก็เห็นน้องเขาเอาลงในโซเชียลไงป้าวิดีโออะไรเงี้ย
ที่ผมกินนะครับ เพื่อผมยอมแลกกับอาหารฟรีหนึ่งเดือนนะครับ
นี่กับอาหารหมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันไม่ make sense มาน้องกินอาหารหมาเนี่ยนะ
นี่ คุณเข้าใจกันได้แล้ว ว่าฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจให้เด็กมันกินอาหารหมา
แต่ป้าก็ทำให้น้องเขานี่
เข้าใจไหม ก็น้องเขาเต็มใจไงพวกคุณไม่เข้าใจเหรอน้องเขาก็พูดอยู่เนี่ยว่าเขาเต็มใจ
ใช่ครับ ผมเต็มใจแล้วผมคึกคะนองไปเองอะครับ
งั้นพี่หยุดก่อน
อ๋อทุกคนเดี๋ยวดังนั้นไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สงสัยเราเข้าใจผิดไปเอง
เอ่อ ครับพวกผมสองคนต้องขอขอโทษป้าแตงด้วยนะครับ
ขอ ขอโทษ
เนี่ยทำฉันเสียหายนะเอาไปลงโซเชียลอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลบให้นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราลบให้นะครับแล้วร้านป้าขายอะไรบ้างครับ
ก็ขายอาหารตามสั่งไงหรือจะลองกะเพราอาหารหมาล่ะ
ไม่ไม่
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับเอางั้นเป็นอะไร
เอาเป็น กะเพราหมูสับไข่ดาวที่หนึ่งค่ะ
ครับของผมเพิ่มอีกที่หนึ่งครับรวมเป็นสองที่นะครับป้า
นั่งเลย
ไม่เอาอาหารหมานะครับ
ให้น้องเขากินคนเดียว
นั่งก่อน
ได้ได้ครับได้ครับ
ผมไปกินต่อแล้ว
หืม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออร้านป้าเขาอร่อยมากเลยอ่ะ งั้น เราต้องไปลงโซเชียลขอโทษป้าแกปะ
เออก็ดีนะ
ของอาหารอร่อยเลยแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะจะอยู่ใต้หอพักนักศึกษาแบบเนี้ย
ลองลงรีวิวให้แบบแก้ตัวให้ป้าเขาซะหน่อย
โอเค เดี๋ยวต้องลงรีวิวให้ป้าแกหน่อยละอร่อยมากอ่ะ
เออ
โอเคเรียบร้อย
จ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์ดีกว่าปะ
ป้าคะ
ป้าแตงครับ
เสียงอ่อนหวานไม่ใช่นะทีเนี้ย
เอ่อกับข้าวสองจานกี่บาทครับ
สองจานหกสิบราคานักศึกษาและมิตรภาพ
โอ้ทำไมถูกจังเลยป้านี่ครับ
ถูกจังเลย อร่อยด้วยค่ะ
หกสิบบาท อาหารร้านป้านี่อร่อยมากเลยนะครับป้า
เดี๋ยวหนูรีวิวในเน็ตให้นะ
จริงป้าถ้าลงโซเชียลรับรองร้านป้านะคนเต็มร้านแน่อาหารอร่อยขนาดนี้ ราคาก็ถูกด้วย
ขอบใจนะแต่ฉันน่ะจะบอกเธอสองคนให้รู้นะ ว่าฉันน่ะขายอาหารใต้หอพักนักศึกษาเนี่ยขายมาเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่หัวดำจนหัวงอกเนี่ยฉันน่ะไม่เคยเอาเปรียบนักศึกษาขายราคาถูกมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการจะให้มากินอาหารหมูอาหารหมาฉันไม่มีเพียงแต่ช็อปเนี่ยไอ้เด็กคนเนี้ย มันเพิ่งเป็นเด็กปีหนึ่งมันคึกคะนองปากมาอย่างเงี้ยฉันก็ชอบแกล้งมันประชดมันเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วอ่ะฉันก็เป็นคนมีน้ำใจนะ
ครับป้า ก็เรื่องวันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืมไม่เป็นไรหรอก
งั้นขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงรีวิวให้นะป้า
ขอบใจนะ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ช็อป มาเนี่ย เกือบไปแล้วไหมล่ะเป็นเพราะความประชดของป้าบวกความคึกคะนองของแกเนี่ยเกือบทำป้าซวยแล้วไหมล่ะ
แต่ไม่แน่นะป้าสองคนนั้นอ่ะจะไปรีวิวให้ ลูกค้าเต็มร้านป้าแน่เลยแต่ถ้าถึงวันนั้นอ่ะป้าอย่าลืมผมนะ
อื
ให้ผมกินข้าวฟรีจบปีสี่เลยแล้วกันนะ
ม อืมจบปีสี่เลยนะได้ กะเพราอาหารหมาจนจบปีสี่เลยไหม
อ่านมาไม่เอาป้าไม่เอาอาหารหมา
<laughs> ไปไปเรียน
มือหมดแล้วเนี่ย
ที่นี่ปะเนี่ย ขอโทษนะครับผมเอาของมาส่งคุณฟอร์ดครับ
เออฉันเองอะ กี่บาทเนี่ย
ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
อะ
เออขอโทษนะครับพอดีผมยังไม่มีทอนนะครับ
ไม่มีทอนอะไร นี่เป็นแก๊ปภาษาอะไรเนี่ยไม่มีเงินทอนลูกค้าเหรอ นี่ต้องให้ฉันเตรียมให้ครบเลยใช่ไหม
พอดีมันเพิ่งเป็นออเดอร์แรกของผมครับ
แล้วเมื่อวานไม่มีตังค์ทอนหรือไง เตรียมตังค์ของเมื่อวานมาเป็นหรือเปล่า ทำไมไม่รู้จักเตรียมความพร้อมเลยวะ
แต่ พี่โอนให้ผมได้นะครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา มานี่ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาโอนให้ก็ได้ แล้วแกรู้ไหมว่าแกทำให้ฉันเสียเวลาขนาดไหนอ่ะ ต้องเดินขึ้นไปชั้นสอง เพื่อเอาโทรศัพท์มาโอนให้แกเนี่ยนะ กับการที่ทำงานสะเพร่าสะเพร่าแบบเนี้ยฉันว่าแกเลิกขับดีกว่าแก๊ปเนี่ยเสียดายเวลาคนอื่น
โดนเป็นชุดเลยว่ะ ไปหงุดหงิดที่ไหนมาวะเนี่ย
เอ้า ใครมาจอดรถขวางหน้ารถฉันเนี่ย หน้าก็ติดหลังก็ติดไม่ต้องทำงานกันแล้วไหมวันเนี้ย เฮ้ย เสียเวลาว่ะ
เจอลูกค้าอะไรก็ไม่รู้แต่เช้าเลย
ใครวะ
ไปกินลังแตนที่ไหนมาวะขี้บ่นชะมัด
อ๋อยนึกว่ารถใคร แก๊ปเองเหรอ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แกจอดรถภาษาอะไรเนี่ยขวางหน้ารถฉันอะข้างหลังฉันก็ออกไม่ได้ข้างหน้าฉันก็ออกไม่ได้
เฮ้ยผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคือก่อนที่ผมจะมาจอดครับรถข้างหลังมันยังไม่มีเลยแล้วผมกะว่าจะแค่ไปส่งอาหารให้ลูกค้าแป๊บเดียวเองอะครับ
แป๊บเดียวเหรอมันเสียเวลาฉันฉันรีบออกไปทำงาน
ขอโทษจริงๆนะครับ
ก็ขอโทษแล้วก็รีบๆไปสิ
ครับครับครับ
ชักช้าอยู่นั่นแหละ เฮ้ย พวกแก๊ปนี่นะ เสียเวลา
โอ้คุณมิวคะ โปรเจกต์ที่นำมาเสนอเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย อืมนำไปต่อยอดได้เลยนะคะเนี่ย อืมแล้วยังไง เดี๋ยวขอพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะคะคุณมิวยังไงแล้วก็จะรีบสั่งออเดอร์ไปเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวแพทไปส่งคุณมิวเขาสิ
เชิญค่ะ งานฉันก็เยอะอยู่ละ ยังต้องมาเดินมาส่งอะไรนี่อีก แล้วมิวเมาอะไรเนี่ย ดูหน้าเด็กสไตล์ จะได้เรื่องเหรอ โอ้ยเสียเวลาฉันทำงาน
พี่แพทพี่สั่งแก๊ปมายังผมหิวแล้ว
โอ้ยสั่งแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็มา
อืมโอเคพี่
อืม
เออพี่ผมมีเรื่องจะเมาส์ ท่านประธานอะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้โคตรงี่เง่าเลยพี่ ผมแค่ทำน้ำโค้กอะหกกับพื้นอะรู้ไหมประธานให้ทำอะไรให้ผมไปเช็ดพื้นทั้งที่แม่บ้านอะมันก็ยืนอยู่อย่างนั้นนะพี่คือเพื่ออะไรอะผมก็งง
เออ ประธานนี่ยังไงวะเนี่ย และนี่ฉันจะเมาฉันก็โดนมาเหมือนกัน เออวันนั้นลูกค้ามาลูกค้ายังเป็นเด็กอยู่เลยนะประธานยกมือไหว้ ไหว้เด็กอะแบบโอ๊ย
ไม่จำเป็นต้องไหว้แล้วนะ
โอ
โทษนะ
พี่เนาะ
้
ครับคุณแพทอยู่ไหมครับ
อ่ะฉันเอง
อาหารมาส่งแล้วครับ
อ๋อ
วางสิ
นี่มันไอ้แก๊ปเมื่อวันนั้นนี่หว่า แต่ว่า วันเนี้ยพกตังทอนมาปะ
อ๋อพกมาครับ
โอ้โอ้ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวสแกนจ่ายเอา
ได้ครับ
เออฟอร์ดจ่ายให้พี่ด้วยสิ
โหพี่แพทผมไม่มีตังค์พี่จ่ายเองเลย
ก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้มาเงินก็ไม่ได้มา
ทั้งบัญชีผมมีร้อยเดียวเองพี่ ออกเองเหอะไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ จ่ายให้หน่อยก็ไม่ได้ ป่ะงั้นตามไปเอาเงินในออฟฟิศ
ได้ครับ
อยู่ไหนเนี่ย กระเป๋าหรือเปล่านะฟอร์ดแกล้งฉันแน่ๆเลยเนี่ย
เออจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะครับ
นี่ฉันจะจ่ายเงินสดหรือจะโอนก็เรื่องของฉัน และฉันจะโอนให้รอก่อน
ครับ
ไหนเนี่ย
แพท แพท
นี่มันพักเที่ยงยังจะเรียกอีก
นี่ โทรศัพท์มือถือของเธอลืมไว้ที่ห้องทำงานฉันเมื่อเช้านี้อืม
ค่ะ มา
สแกนจ่ายนะครับ
เร็วๆ แล้วก็เอาข้าวกล่องข้างนอกเข้ามาให้ฉันด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะคุณไก่อยู่ไหมคะ
อยู่
อยู่ไหนล่ะคะ
ห้องท่านประธานอะอยู่ตรงนู้น
อืมเราห้องน้ำอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ห้องน้ำ
อ๋อโอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีค่ะคุณมิว อ้าวสำลีมาพอดีเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจจ้ะ คุณมิวคะ นี่เป็นเอกสารสัญญาที่เราจะต้องเซ็นลงนามร่วมกันนะคะ
อืมค่ะพอดีมิวเริ่มเอกสารสำคัญที่ต้องใช้กับการประกอบการเซ็นสัญญาค่ะเดี๋ยวยังไงมิวขอโทรคุยกับ Messenger ให้เขานำมาส่งก่อนนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อืมสวัสดีครับเอาเอกสารมาส่งให้คุณมิวครับ
นี่เป็น messenger อะทำไมไม่ยกมือไหว้ฉันล่ะ
อ่าสวัสดีครับเอาเอกสารมาส่งให้คุณมิวครับ
นู่นห้องท่านประธาน
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับ
นี่ถอดรองเท้าด้วยสิใส่รองเท้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
ได้ได้ครับได้ครับ นี่นะครับถอดแล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปนู่น
เชิญค่ะ
เอาเอกสารมาส่งครับ
เชิญค่ะ
อ่าคุณมิ้วสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่เอกสารสำหรับคุณมิ้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณไก่คะนี่เป็นเอ่อ เอกสารที่มิวได้ลงนามไว้แล้วแล้วเราต้องลงนามร่วมกันเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณไก่ตรวจสอบแล้วก็เซ็นให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะไหนดูสิคะ เออไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณมิ้ว นี่คืนคุณมิ้วนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
อ้าวท่านประธานสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีจ้า นี่เอาอาหารมาส่งให้พนักงานออฟฟิศฉันเหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อน
อ๋อร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม อืม นี่จ้ะ
โหท่านประธานครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับแบงค์ใหญ่แบบนี้ผมไม่มีทอนหรอกครับ
อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ไหมงั้นเดี๋ยวเธอตามฉันเข้ามาในออฟฟิศ เดี๋ยวฉันเอาเศษตังค์ย่อยให้
ได้ครับ
ไป ตามมาจ้า เดี๋ยวเธอรอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
ทำอะไรกัน
เขาทำอะไรอะพี่
เออนั่นน่ะสิ
แล้วอีเก็บ
ไอ้แก๊ปคนนี้นี่ ประธานทำอะไร
นี่จ้ะค่าอาหาร
ได้ครับเดี๋ยวผมทอนให้นะครับ
ไม่ต้องทอนที่เหลือฉันให้เป็นทิป
อุ้ยขอบคุณครับท่านประธาน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้า
นี่ครับอาหาร
เฮ้ย
อืมจ้ะ
โอ้ย
นี่ครับอาหาร
ได้จ้ะ
นี่
ผมขอตัวนะครับ
ได้จ้ะสวัสดีรอบ
นี่เอาจริงนะ
ใช่ด้วยพี่
เป็นถึงท่านประธาน ยกมือไหว้แกร็บ โอ้ยฉันนี่หมดศรัทธาเลยนะแบบเนี้ยโอ้
นั่นนะพี่แล้วใครจะสั
ฉันว่าเกินไปนะเนี่ย
ทาน
ทำไม ฉันยกมือไหว้แกมันผิดตรงไหนเหรอแพทฟอร์ด มันเป็นมารยาทพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรจะมี ไม่เหมือนพวกเธอหรอกโดยเฉพาะแพท เธอน่ะมันไร้มารยาทสิ้นดี เธอเคยยกมือไหว้ใครบ้างไหม ไม่ว่าใครเขาจะทำอะไรให้เธอก็แล้วแต่เธอไม่เคยยกมือไหว้ใครเลย อย่างเงี้ย ฉันควรจะเอาเธอไว้ในออฟฟิศฉันไหม พนักงานที่มันไม่มีแม้แต่ความคิด
ท่านประธานคะ อืมแพทขอโทษค่ะ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ที่ฉันดุด่าพวกเธออะ ใช่พวกเธอเป็นพนักงานของฉัน ฉันก็อยากจะให้องค์กรของเราอ่ะ มีแต่พนักงานที่ดีมีแต่พนักงานที่มีความคิดที่ดีเธอเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ปรับปรุงตัวกันซะด้วยล่ะ แกลบอ่ะ ก็คือมนุษย์ธรรมดาเหมือนพวกเราทุกคนแหละเขาก็มีศักดิ์มีสีมีสิทธิ์เหมือนพวกเราอย่าไปดูถูกเขา
ค่ะท่านประธาน
ครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
และข้าว
เข้าใจ
ค่ะ
เนี่ยฉันจ่ายเงินให้ละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
เกือบแล้วไหมล่ะพี่
เฮ้ย เอานะเดี๋ยวเราก็ปรับปรุงตัวกันเนาะ
โดยเฉพาะพี่เลย